ครับท่านประธานที่เคารพ กระผมสุทิน คลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากมหาสารคามครับ ด้วยพูดคนสุดท้ายและเกรงใจเพื่อนสมาชิกก็จะใช้เวลา ไม่นาน ท่านประธานครับ นโยบายที่รัฐบาลจะแถลงเนี่ย สอดคล้องกับ กติกาหลักของประเทศไหมคือรัฐธรรมนูญ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประการต่อมาก็ต้องตรวจสอบว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศไหม แต่สูงสุดเลยก็คือ ตรวจสอบว่า มันตรงกับความต้องการของประชาชนและตอบโจทย์ของประเทศไหมสี่กรอบ ที่เราควรจะต้องทำหน้าที่นี้ เพราะนั้นผมเลยคิดอย่างนี้ครับท่านประธานครับวันนี้มีคนพูดถึงรัฐบาลเก่าเยอะ ผมเองอยู่ในรัฐบาลเก่า รัฐบาลเศรษฐานี่แหละ แต่ว่าผมก็จะไม่ใช้เวลาที่จะต้องไปพูดถึงรัฐบาลท่านเศรษฐาแม้จะชอบธรรมที่จะต้องพูดเพราะ ผมมีความเชื่อว่า โดยเจตนารมณ์แล้วเนี่ยอยากให้ตรวจสอบรัฐบาลใหม่ อยากให้ตรวจสอบนโยบายรัฐบาลใหม่ แล้วก็มีความเชื่อว่า รัฐบาลแพทองธาร กับรัฐบาลเศรษฐานี่ จะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ด้วยผู้นำซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่สุดเลยก็คือผู้นำรัฐบาล คนละวัย คนละเพศ คนละเจน คนละบุคลิกภาพ ผมเชื่อว่าการบริหารงานและการตัดสินใจ ไม่น่าจะเหมือนกัน โครงสร้างของรัฐบาลก็ไม่เหมือนกัน มีหลายพรรคที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวรัฐมนตรีก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะนั้นผมไม่ตั้งสมมติฐานว่ารัฐบาลแพทองธารคือรัฐบาลเศรษฐา มีข้อเหมือนกันอยู่อย่างเดียว คือพรรคเดียวกัน แต่พรรคเดียวกันคนบริหารในหลายประเทศเราเคยเห็น นายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเดียวกันบริหารไปคนละแบบความสำเร็จคนละอย่าง ท่านประธานครับ วันนี้เนี่ย สิ่งซึ่งจะต้องตรวจสอบรัฐบาลคุณแพทองธาร ผมเองโดยส่วนตัวเนี่ย ผมตรวจสอบ มาตามกรอบที่ผมพูดมา4กรอบ กรอบแรกเลย ผมไปดูว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลแพทองธารเนี่ย สอดคล้องหรือขัดรัฐธรรมนูญไหม สัมพันธ์หรือสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติไหม เขาก็แสดงไว้ครบถ้วนครับในภาคผนวก ไปตรวจสอบว่านโยบายทุกข้อเชื่อมโยงกับรัฐธรรมนูญข้อไหนแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติข้อไหน ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องขัด แต่สอดคล้องกับทั้งหมด นี่กรอบที่ ประการต่อมาเนี่ย สำคัญที่สุดซึ่งเราพูดกัน2วัน ก็คือ ได้ตรง โจทย์ของประเทศแล้วก็สอดคล้องความต้องการของประชาชนหรือไม่ อันนี้เรื่องใหญ่ เราใช้เวลาเสียมากก็ส่วนนี้ ท่านประธานครับผมก็จะตรวจสอบหนักๆก็คือตรงนี้แหละ แต่ผมตรวจสอบอย่างไร ผมจะตรวจสอบตั้งแต่ที่มาของนโยบาย ที่มาของนโยบายจริงๆก็คือ หลักคิดเลย ถ้าเทียบกับหลัก ธรรมะพระพุทธเจ้าก็คืออริยสัจสี่ ดูว่าคุณจะมาแก้ปัญหาหรือปลดทุกข์ให้ประเทศปลดทุกข์ให้ประชาชนเนี่ย คุณเข้าใจโจทย์ของประเทศไหม ตีโจทย์แตกไหมว่าประเทศนี้มีปัญหาอะไร นั่นก็คือผมจะตรวจสอบว่าแนวคิดของรัฐบาลแพทองธารเนี่ย ต้นทางแล้วเขาตีโจทย์ประเทศแตกไหม เขารู้ไหมว่าปัญหาประเทศนี้คืออะไร นี่คือกระดุมเม็ดแรกถ้ากัดผิด ตีโจทย์แตกคุณจะเขียนนโยบายผิด เขียนนโยบายผิด คุณก็จะแก้ปัญหาประเทศไม่สำเร็จ เพราะนั้นผมลงไปดูที่หลักคิดก่อน เบื้องต้นเลยกระดุมเม็ดแรกเนี่ย เขามองปัญหาประเทศอย่างไรรัฐบาลแพทองธารเนี่ย ดูที่ไหนครับ ผมไปดูในเล่มนี้แล้วก็ฟังอภิปรายมานี่ดูง่ายนิดเดียวเลยหลักคิด ต้นทางการมองโจทย์ของประเทศก็คือไปดูความท้าทาย9ข้อ ถ้าหลักอริยสัจสี่ก็คือคุณมองว่าทุกข์ของประเทศคืออะไร คือทุกข์สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์คืออะไรสาเหตุของความทุกข์นี่คืออะไรไปดูในความท้าทาย9ข้อจะได้เห็น เขามองทุกข์คือและมองเหตุแห่งทุกข์ด้วยถูกไม่ถูก ซึ่งอันนี้เนี่ย ถัดจากนั้นแล้วมาดูว่าวิธีแก้ปัญหาคือนโยบายเขานั่นแหละ ด่วน10ข้อไม่ด่วนอีกหลายข้อ เพราะนั้นนี่ถ้าเอาหลักอริยสัจมาจับก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรควันนี้ทุกข์ไปดู ของท้าทาย นิโรธสาเหตุก็ดูความท้าทาย วิธีแก้ ไปดู นะครับก็มีไว้เสร็จสรรพผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ วันนี้นี่ รัฐบาลแพทองธารเนี่ย ได้มองปัญหาของประเทศ ตีโจทย์ของประเทศเนี่ย ไม่ต่างกับประชาชนนะ ตรงกับประชาชน ใครคือประชาชนคือตัวแทนที่นั่งอยู่เนี่ยทั้งสวและสสเนี่ย ทำไมผมบอกว่ามันตรงกัน ผมฟังอภิปรายมา2 วันเนี่ย พูดตรงกันกับ มองปัญหาเหมือนกันกับรัฐบาลแพทองธาร9ข้อ เช่น ประการที่1ที่พูดกันเยอะ ประการที่1เลยความท้าทายประการที่1ด้านเศรษฐกิจ เขียนไว้เลยว่ารัฐบาลแพทองธานรายได้ไม่พอรายจ่าย หนี้ครัวเรือนเยอะ เขียนไว้ด้วย 90% ความเหลื่อมล้ำสูง นี่สมาชิกเราก็พูดเยอะครับท่านประธานนี่แสดงว่ามองโจทย์ประเทศข้อนี้ตรงกันปัญหาเศรษฐกิจก็คือรัฐบาลมองตรงกับประชาชนมองกับตัวแทนประชาชนนี่แหละ ประการต่อมาคือรัฐบาลแพทองธารเขามอง โจทย์ประเทศอีกข้อต่อมาคือด้านสังคม ก็มองว่าวันนี้ประเทศกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย แล้วก็มองเห็นด้วยว่าคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ของไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่เรื่องเป็น skill เรื่องแรงงาน มีปัญหา การศึกษามีตัวชี้วัดเยอะพิซซ่าบอก ตัวชี้วัดตกต่ำผลสัมฤทธิ์การศึกษาต่ำเขาเขียนไว้ ทักษะแรงงานต่ำซึ่งวันนี้สมาชิก2วันก็พูดเรื่องนี้เยอะ นี่แสดงว่าตรง ประการที่3นี่รัฐบาลคุณแพทองธารพูดเขามองว่าความมั่นคงปลอดภัยในสังคมนี่ มีปัญหา เขาอธิบายรายละเอียดด้วยคืออะไรเรื่องยาเสพติดนี่พูดกันทั้ง2วันนี่พูดเมื่อสักครู่นี้เพิ่งจบลงนี่ก็เรื่องยาเสพติดนี่แหละ คุณแพทองธารเขาก็มองว่ายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ แล้วในหัวข้อเดียวกันก็บอกว่าความมั่นคงปลอดภัยของสังคมนี่อาชญากรรมออนไลน์พนันออนไลน์พูดกันทั้งวันรัฐมนตรีท่านรองนายกประเสริฐก็ครึ่งตอบ นี่สอดคล้องกันทั้งหมดนะ ด้านที่4รัฐบาลแพทองธารมองว่าความอ่อนแอของ SME มีปัญหา SME วันนี้ล้ม NPL เยอะส่งผลต่อการจ้างงานกระทบแรงงานในภาพรวมเยอะ นี่ก็พูดกันเยอะเลยเรื่องแรงงานวันนี้พูดเรื่องธุรกิจเจ๊ง ธุรกิจข้ามชาติมาเบียดธุรกิจเล็กน้อย ตายหมด นี่พูดกันทั้งวัน ประการที่5เขาก็มองตรงกันอีกนะว่านอกจาก SME แล้วนี่อุตสาหกรรมใหญ่ ปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เทคโนโลยีและ ปรับตัวไม่ทันกับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทาน นี่ก็พูดกันทั้งวัน ตรงกัน ประการที่6ผมก็เห็นว่ารัฐบาลแพทองธารมองตรงประชาชนตีโจทย์แตก คือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศโลก climate change นี่พูดกันเรื่อง PM 2.5 อยู่ไหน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 นี่เขามองอยู่ เมื่อเขามองเขาก็มองว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงเรื่องภูมิอากาศโลกนี่มันจะกระทบเกษตรกระทบท่องเที่ยวมีแล้งมีท่วมมีคนก็ถามหาเรื่องแล้งเรื่องท่วมทำไมพูดพูดนี่ทำไมไม่พูด PM 2.5 ก็อธิบายในข้อ6ส่วนข้อ7เขาก็มองว่า ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองนี่ ก็เป็นปัญหา นี่ผมว่ามองถูกเป๊ะ ก็พูดกันเพิ่งลงจบไปท่านสรุปนี่การเมืองไม่มีเสถียรภาพอำนาจเก่าอำนาจใหม่การรัฐประหารและรัฐธรรมนูญที่เรียกร้องกันมากๆมันอยู่ในการมุมมองข้อนี้ของรัฐบาลแพทองธารคือข้อ7แล้วก็โยงไปถึงเรื่องรัฐธรรมนูญแก้ไม่แก้เดี๋ยวจะบอกในตอน นิโรธก็คือวิธีแก้ปัญหาคือนโยบาย ประการต่อมาประการที่8ผมว่ารัฐบาลแพทองธารมองตรงกับหลายท่านที่พูด2วัน คือมองระบบราชการ ราชการรวมศูนย์ซ้ำซ้อนเลอะเทอะล้าหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พูดมากที่สุดก็คือการกระจายอำนาจ เขาก็มองตรงเป๊ะเลย นี่ถ้ารัฐบาลมองตระหนักอย่างนี้มองตีโจทย์แตกอย่างนี้เนี่ยผมว่ากัดกระดุมเม็ดแรกถูก ไปดูข้อที่9นี่ก็ชัดนะทันสมัยด้วยผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี่ เผชิญเรื่องนี้มากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics วันนี้โลกได้แบ่งภาคแบ่งพวก เกิดกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ทางภูมิศาสตร์เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปสร้างความขัดแย้งกันเกิดขึ้นความขัดแย้งเนี่ยมันจะกระทบต่อประเทศ วันนี้มันบีบให้หลายประเทศต้องไปจับขั้วจับคู่ อันนี้คือภัยความมั่นคงที่ใหญ่หลวงก็คือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งรัฐบาลแพทองธารมอง9ข้อ นี่คือวิธีมองของรัฐบาลซึ่งผมชื่นชมว่าหนึ่งละคุณมองถูกและที่สำคัญที่สุดถ้ามองตรงกับประชาชนนั้นก็โอเคเลย แต่ถ้าคุณมองคนละเรื่องกับประชาชนนี่คุณอย่ามาอ้างว่าเป็นรัฐบาลประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อเขามองตรงอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็มาดูวิธีแก้อันนี้คือทุกข์สมุทัยนิโรธก็คือวิธีแก้ปัญหาเมื่อเขารู้ปัญหาแล้วนี่เอาละ คุณมาหาวิธีแก้ถูกไหม ตีโจทย์แตกแล้วนี่ แก้โจทย์ได้ไหมมาดูว่าเขาเขียนนโยบายยังไง ก็ไปดู9ข้อ10ข้อนโยบายเร่งด่วน นี่ก็สัมพันธ์เลยนะชัดเลยนะ มองอย่างนี้แก้อย่างนี้ ผมว่าจับคู่กันได้เลย เช่นเรื่องใหญ่ที่พูดกันมากๆก็คือหนี้ ผมไปดูนโยบายเร่งด่วนก็คือปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ ก็ทั้งหนี้นอกระบบในระบบ อันนี้มันโยงไปจนถึงแก้ปัญหาหนี้สินนะ วิธีการแก้ปัญหาหนี้สินวันนี้พูดกันเยอะนะปรับโครงสร้างอย่างเดียวไม่พออย่างนั้นไม่ได้ไม่มีทาง ผมก็ดูทุกนโยบายทั้งนโยบายเร่งด่วนนโยบายระยะยาวแล้วท่านประธานครับ ถ้าดูแล้วมันจะอยู่ในกลุ่ม3กลุ่ม ตรงทฤษฎีเป๊ะเลย แต่ถ้าคนไปเลือกอ่านถ้าคนไปเลือกดูแต่ละซีกแต่ละปีกมันจะดูว่า ไม่ครบวงจรนะ การแก้ปัญหาหนี้สินประการแรกเลยก็คือ หยุด ยั้ง ความทุกข์ก่อนปรับโครงสร้างพักหนี้ แต่เท่านี้ไม่จบหรอกการแก้ปัญหาหนี้สิน มันต้องมีการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายสวัสดิการ ถ้าทำแบบนี้หนี้ถึงจะหมด แต่คนไปอ่านข้อเดียวไปเห็นบอกว่าแก้หนี้ปรับหนี้พักหนี้ อันนี้ไม่ใช่อะแต่ผมดูทั้งหมดนะท่านประธานครับดูทั้งหมดแล้วนี่เขามีมาตรการทั้ง พักหนี้ แล้วก็มีหลายเรื่องที่จะต้องไปลดรายจ่ายนี่พลังงานเรื่องไฟฟ้าเรื่องเกษตรที่จะต้องลดมีมาตรการลดนี่ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นนี่ข้อแรกตอบโจทย์ นะครับประการที่สองปกป้อง SME ชัดเลย เขามองว่า SME ปัญหาพอมาวิธีแก้เขาก็บอกว่า ก็จะส่งเสริมและปกป้อง SME ข้อ3เร่งด่วนก็คือลดราคาพลังงานและสาธารณูปโภค นี่ก็ตรงกันนะชัด ประการต่อมาก็สร้างรายได้ใหม่นำเศรษฐกิจนำรายได้นอกระบบขึ้นมาสู่ระบบภาษีเพิ่มเป็น ซึ่งจะมีรายได้เพิ่ม 50% อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะผมชื่นชม หลายคนพูดมาเยอะ ว่าเงินที่อยู่นอกระบบนี่ กับเงินอยู่เหนือระบบในระบบนี่ นอกระบบนี่เยอะเงินใต้ดินนี่เยอะไปปล่อยไว้ทำไม นี่ชัดเลยผมเชียร์ให้ทำให้ได้นะ เขียนนี่ดีแล้วกล้าหาญแล้วให้ทำให้ได้ เอาเงินนอกระบบเข้ามาในระบบนี่หมายความว่า เงินในระบบที่คุณมีน้อยหดหายไปนี่ไปเอามันขึ้นมาได้นี่ผมว่าอันนี้คืออัดเม็ดเงินเข้าสู่ในระบบที่น่าชื่นชมและปรบมือเชียร์ให้ทำ เพราะนี่คือการสร้างรายได้ใหม่กระตุ้นใหม่ อันต่อมาคือเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ก็ชัดนะ เมื่อเขาตีโจทย์ว่ามันมีปัญหาเรื่อง รายได้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องรายได้ไม่พอรายจ่ายก็คือเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละ พูดไว้กระตุ้น ก็เขียนไว้รายละเอียดเยอะนะ แต่ที่พูดกันมากทั้งวันก็คือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งก็มีคนพูดมากเรื่องนี้ก็บอกพูดแล้วไม่ทำ ทำแล้วเปลี่ยนไปไม่ตรงปกคิดยังไม่จบมาคิดเอาดาบหน้ามาตายเอาดาบหน้า จริงๆผมต้องชมนะผมก็อยู่ในรัฐบาลนี้แหละ ตอนที่พิจารณาเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตผมก็อยู่ แต่ทำไมไม่ทำ ทำไมทำช้า ทำไมไม่มองมุมกลับว่า รัฐบาลที่แล้วกับรัฐบาลนี้เนี่ยที่ทำดิจิทัลวอลเล็ตช้าเพราะเคารพความเห็นของทุกคนในประเทศ เราเคารพความเห็นขององค์กรต่างๆในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติสภาพัฒน์เราเคารพเสียงท้วงติง ก็เลยช้า เคารพไม่พอเราก็มาปรับอีกเยอะเลย ปรับอีกหลายเรื่องหลายราวปรับจนเปลี่ยนโฉมไป นี่ก็คือการทำนโยบายนี้อย่างรอบคอบฟังเสียงเอาบทเรียนในอดีตมา เรามีบทเรียนเนี่ย นโยบายดีประชาชนอยากได้ แต่ถ้ามีแนวต้านขัดขวางไม่เห็นด้วยสุดท้ายก็ล้มนโยบายเรา เราก็ไม่อยากให้ดิจิทัลวอลเล็ตถูกล้มก็เสียเวลานิดหน่อยแต่วันนี้ถึงเวลาจะจ่ายแล้วก็ดีใจเห็นรัฐบาลขึ้นมาพูดบอกกันยานี้ก็จะจ่ายล็อตแรกก็เอานี่ ก็กระตุ้น นะครับก็ นอกจากนั้นก็ยังมีนโยบายยกระดับสินค้าเกษตรตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงปฏิรูประบบเกษตร นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวข้อ7ยกเลิกและอำนวยความสะดวกในการออกวีซ่าตรงไหนยกเลิกไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำ ส่งเสริมการท่องเที่ยวแนวใหม่ก็มีไว้ในนโยบายเหล่านี้คือเรื่องของการสร้างรายได้ใหม่ของประเทศ และข้อ8นี่สำคัญมาก พูดกันเยอะ แล้วค่อนข้างจะปรามาสรัฐบาลก่อนว่าล้มเหลวรัฐบาลนี้ก็จะเข้าอีหลอบเดิมคือเรื่องยาเสพติด อันนี้จริงครับ ประชาชนเรียกร้องจริงๆ ผมอยู่มาผมก็จะทำเรื่องนี้จริงๆ แล้ววันนี้ก็ต้องในฐานะผู้แทนราษฎรก็ต้องเร่งให้รัฐบาลทำเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ไปเห็นเขียนไว้ในมาตรการนโยบายเร่งด่วน เห็นเขียนไว้นี่ผมก็ชื่นชมนะ แล้วหลายคนก็บอกเขียนไว้แบบเดิมไม่จริงหรอก ถ้าไปอ่านแล้วนี่เขียนเข้มข้นกว่ารัฐบาลเก่ามาก พูดไว้หมดปราบปรามเด็ดขาดยึดทรัพย์ชัดอยู่ อันนี้ผมว่าเขียนชัดกว่าทุกรัฐบาลด้วยเรื่องยาเสพติดก็เหลือแต่ว่าการบริหารจริงๆกันทำจริงจะได้ไหมก็มาดูกัน ข้อ8ข้อ9แก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติออนไลน์เขียนไว้ชัดรัฐมนตรีก็ขึ้นมาพูด แล้วรัฐมนตรีคนเก่าก็คงทำต่อ เรื่องนี้ผมไม่ห่วง และสุดท้าย ข้อ10ที่พูดกันมากว่าเราทิ้งชุมชนเราไม่ดูเรื่องแรงงานเรื่องสวัสดิการ เขาก็เขียนไว้นะครับว่าพัฒนาศักยภาพชุมชน จัดสวัสดิการสังคมครอบคลุมทุกกลุ่ม นี่ฮะ ท่านประธานที่เคารพครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็คือตรวจสอบเบื้องต้นนะว่าตรวจสอบแล้วนะว่ารัฐบาลคุณแพทองธารมองโจทย์แตก คือความท้าทาย9ข้อ วิธีแก้ เร่งด่วน10ข้อ ผมคิดว่า ตรง แต่ทำไมเพื่อนสมาชิกวันนี้ถ้าฟังดีๆ2วันเนี่ย ถามจังว่าตรงนั้นไม่มีอันนี้ไม่มี ท่านครับ มันแตกต่างกันที่ความเข้าใจ หลายอย่างนี่คนไปเข้าใจว่า นโยบายมันต้องเขียนละเอียดยิบ ต้องมีตัวชี้วัดละเอียดยิบ หลายท่านไปถามหาแผนงานโครงการนะไม่ได้ถามหานโยบายนะ จริงๆผมนั่งฟังวันนี้ถามหาทุกอย่างนี่ที่มันไม่มีเขียนในเล่มเนี่ย ผมก็มาดู ที่จริงแล้วมันมีในนโยบายเขาอยู่ แต่นโยบายเขาเขียนกว้างๆ แต่ที่ไอ้เพื่อนสมาชิกถามหานี่คือแผนงานและโครงการซึ่งมันจะไป รองรับ นโยบายเขา แล้วทำไมเขาไม่เขียนลงจะเขียนกันเล่มเบิ่มสิท่านประธาน เพราะนั้นคนเขียนนโยบายเป็นเนี่ยเขาไม่ลงละเอียดไม่ถึงไปตัวชี้วัดหรอก เพราะนั้นที่พูดกันทั้งวันเพราะนั้นผมสรุปว่า โดยรวมความแล้วนี่ 80% รัฐบาลกับสภาหรือตัวแทนประชาชน มองตรงกัน คิดตรงกันส่วนอีก20อยู่ไหน20คือความเข้าใจที่ไม่ตรงกันว่า แผนงานโครงการนั้นคือนโยบายก็ไปถามหาซะซึ่งมันก็ไม่มีอ่ะ หรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือ รัฐบาลเขาเขียนแมคโคร นโยบายเขาเขียนแมคโครแต่เพื่อนไปลงไมโครมันก็หาไม่เจอดิ เพราะฉะนั้นอันนี้ที่มันหายไปคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อผมบอกว่ารัฐบาลเขาตีโจทย์แตก เขามองโจทย์ถูกแล้วก็เขียนนโยบายถูก เพื่อนก็มาถามมาพูดถึงเรื่องของ จะสำเร็จไหม จะบริหารได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่วาระนี้ วาระนี้ก็คือ ด่านแรก แนวคิดทิศทางคุณถูกไหม แล้วคุณค่าของสภาก็คือ2 วันเนี่ย ท่านก็เติมได้ ตรงไหนเขาเขียนไม่ครบก็เติม ตรงไหนท่านกังวลก็บอก ซึ่งวันนี้2 วันเพื่อนสมาชิกก็อภิปรายหลายท่านก็แนะนำหลายท่านก็เสนอแนะหลายท่านก็ท้วงติงหลายท่านก็วิตก นี่เป็นเรื่องที่ดี ไอ้ 20% นั้นจะสมบูรณ์เป็น100เพราะนั้นก็ต้องบอกรัฐบาลนะ ท่านรัฐมนตรีที่นั่งข้างบน ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านเก็บเกี่ยวเถอะเก็บเกี่ยวเอาความคิดดีๆหลายท่าน แต่ในบรรดาข้อเสนอแนะเนี่ย ก็ให้กำลังใจรัฐบาลนะ อย่าไปเสียกำลังใจนะ ว่าท่านประธานครับเขาคงต้องนิดหนึ่ง อย่าไปเสียกำลังใจ บางหลายความคิดวันนี้ผมว่ามีเหตุผล หลายข้อเสนอแนะหลายข้อวิตกมีเหตุผลน่ารับฟังมากควรเก็บไปใช้ แต่บางความคิดบางข้อเสนอแนะอาจจะปนเปื้อน ด้วย ผลประโยชน์ทางการเมือง พูดเพื่อบัฟกันทางการเมืองพูดเพื่อเกทับตีกินกันทางการเมือง ท่านก็ถือว่ามันเป็นเสน่ห์เป็นธรรมชาติของสภาแยกแยะเอาอย่าไปน้อยใจอย่าไปเสียกำลังใจ บางข้อเสนอแนะ ก็อาจจะมาจากมุมมองที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ ก็เคยไม่คนไม่เคยบริหารประเทศเขาก็แนะนำตาม ความซื่อหรือไม่แนะนำตามที่เขารู้อะ ตรงนี้ท่านก็อย่าไปเสียกำลังใจท่านก็แยกแยะเอา คนบริหารมาแล้วนี่มันเจออะไรนี่มันรู้ คนไม่บริหารไม่เห็นเขาก็แนะนำไปอย่าไปถือสาแล้วก็เอาเท่านั้น บางแนวคิดก็อาจจะมา จากการระบายความแค้นบ้างก็อันนี้ก็ ปัดออก หรืออาจจะ เป็นการ ระบายออกจากความล้มเหลวในชีวิตความล้มเหลวในการงานก็อันนั้นก็ไปแยกแยะเอา เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพครับสิ่งสุดท้ายที่เพื่อนสมาชิกพูด ก็ไม่ผิดหรอกที่จะกังวลว่า ตัวรัฐมนตรีเองครม.เองเนี่ย จะมีความรู้ความสามารถไหวไหม ผลักดันนโยบายได้ไหมอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องดูกันต่อไป ถ้าไม่ไหว เราก็ตรวจสอบลงแท้ ยื่น กระทู้อภิปรายไม่ไว้วางใจไล่ ถ้าไม่ดีจริง บางเรื่องที่พูดกันมากวันนี้ก็เป็นความห่วงนะผมมองในแง่ดีเป็นห่วงบางเรื่องก็เป็นวาทกรรม เราก็แยกแยะเอา สภาจะก็ต้องมีอย่างนี้มาทุกยุคอ่ะเช่น บอกว่าไงอ่ะ รัฐบาล นาย ใหญ่นายหน้านายทุน จริงๆอันนี้ก็ขอกันกินก็ปล่อยไปเถอะ มันก็ต้องมีวาทกรรมแบบนี้บ้าง มันไม่ใช่เราก็ไม่ต้องไปคิด ก็ให้กำลังใจ แล้วที่พูดกันมากๆก็ยังไม่จบ ก็เหน็บแนมกันให้เสียกำลังใจบ้างก็ เราก็นิ่งๆสุขุมหน่อยก็ไปได้เช่น ที่มาไม่ดี ก็ไปทิ้งขั้วไปซบกับรัฐบาลเก่าตบัดสัตว์ นี่ก็พูดกันมานานนะท่านก็เราก็คิดเถอะว่า ถ้าหากคิดกันดีๆแล้วนี่การตั้งรัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลแรกมาจนถึงรัฐบาลนี้ซึ่งมันเกี่ยวพันรัฐบาลก่อนรัฐบาลนี้เนี่ย ผมว่าสังคมออกดูออก การตั้งรัฐบาลวันนั้นน่ะ ให้ใครมีโอกาสก่อน ผมนี่เป็นคนหนึ่งที่เสนอนายกอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคตัวเองนะ เพื่อนผมคนหนึ่งชนน่านก็เสนออีกคนหนึ่งจากพรรคหนึ่งให้เป็นนายก ผมก็เสนอรอบสองให้เป็นนายก แต่สภามันไปไม่ได้ ไปไม่ได้มันก็ตั้งไม่ได้ เราให้โอกาสแล้วโอกาสเล่าเมื่อไม่ได้ เราก็มาคิดแหละมันเป็นทางสองแพร่ง ก็เราจะล้มสภาไปเลยถ้าไม่ต้องตั้ง หรือจะต้องดันตั้ง ก็ประชาชนมันให้เขาให้มาอย่างนี้ข้อจำกัดอย่างนี้เราก็ต้อง ทำให้ดีที่สุดตามข้อจำกัดก็เลยไปได้รัฐบาลแบบที่ว่ามา ทุกคนก็อยากตั้งรัฐบาลพรรคเดียวหมดนะครับ ผมนี่อยากได้รัฐบาลผมพรรคเดียวเลยนะถ้าประชาชนให้มาผมจะไม่ตั้งคนอื่นเลยนะ แต่พอมันจำเป็นมันก็ต้องตั้ง แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่ ให้คิดเถอะครับว่า มันตั้งในสภานะ ไม่ได้ไปตั้งในค่ายทหารนะ ถ้าตั้งในสภามันออกมาแบบนี้ก็ต้องเคารพกัน ก็ยอมรับ แล้ววันนั้นถ้าเราคิดว่าถ้าเราไม่ตั้ง แล้วไม่มีรัฐบาล วันนี้มันจะมายังไงการเมือง ถึงวันนี้มันจะเป็นยังไงปัญหาประชาชนมันจะไม่ ยับกว่านี้เหรอ และประการสุดท้ายที่พูดกันผมก็มองในแง่ดีด้วยความเป็นห่วง ว่าท่านเหล่านั้นเป็นห่วง ว่ารัฐบาลชุดนี้จะมี อำนาจตัดสินใจจริงไหม มีคนบงการไหม มีคนอยู่เบื้องหลังไหม แล้วก็ยกวาทะมาครอบครองครอบงำก็ว่ากันไป แต่ผมมองอย่างนี้นะผมอยากชวนพี่น้องประชาชนคนไทยและพี่น้องเพื่อนสมาชิกได้คิดเชิงบวกว่าการที่จะมีองค์กรใดหรือจะมีองค์กรบริหารใดเนี่ย ถ้าจะมีคณะที่ปรึกษา ที่เยอะ หรือมีคณะที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ ในการบริหารประเทศมาอย่าง ช่ำชอง มันไม่ดีเหรอ ถ้าผมประธานโทษนะ ถ้าผมมีบุญวาสนาได้เป็นนายกนะ ถ้าผมได้ที่ปรึกษาเป็นอดีตนายกสัก 4-5 คนนี่ผมจะสาธุเลย แต่มันหาไม่ได้นะ ทุกคนนะแต่มีบางรัฐบาลที่หาได้ รัฐบาลแพทองธารหาได้ ทำไมไม่คิดว่าเป็นแง่บวก ส่วนจะมีอำนาจตัดสินใจไม่ตัดสินใจเป็นตัวเป็นตัวยังไม่ไงเนี่ย ผมว่าดูมรรคผลของการบริหารประเทศ ถ้าออกมาดีแก้ปัญหาประเทศได้ประชาชนอยู่ดีมีสุขหมดหนี้หมดสินกินอิ่มนอนอุ่น ปรบมือเลยให้เขาไปหามาอีก แต่ถ้าหากว่ามรรคผลของการบริหารประเทศล้มเหลว แย่ประชาชนแย่ไอ้นั้นแหละต้องชี้ละคุณผิดพลาด เพราะนั้นสุดท้ายของสุดท้ายท่านประธานครับ วันนี้นี่2 วันที่ว่ากันมาเนี่ย ผมถือว่าสภานี้ได้สร้างคุณค่า แล้วรัฐบาลที่ฟังอยู่วันนี้เนี่ย ไม่มีใครนิ่งดูดายหรอก เพื่อนสมาชิกพูด2 วันนี่ รัฐบาลฟังแล้วคิด วิตกแล้วก็เก็บไปเป็นการบ้าน ว่า เราพูดแบบนี้เขาว่ามาแบบนั้นถ้าเราไม่ทำทำไม่ได้มาคราวหน้าเขาอภิปรายนะเจ็บกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคำอภิปรายวันนี้2 วัน มีผล ต่อรัฐบาล เชื่อว่ารัฐบาลทุกคนให้ความสำคัญต่อการพูดของเพื่อนสมาชิกทั้งหมด เพราะนั้น ผมสบายใจว่าการทำหน้าที่ของสภา2 วัน จะเป็นประโยชน์กับการเริ่มต้นของรัฐบาลชุดนี้ ส่วนจะไปได้ไปดีหรือบริหารสำเร็จไม่สำเร็จตามนโยบายที่ว่าไว้ ตรงนั้นแหละครับที่ต้องมาพิสูจน์กันต่อไปในโอกาสหน้าไม่ใช่โอกาสนี้ ผมจึงขอให้กำลังใจรัฐบาล ขณะเดียวกันก็ขอให้กำลังใจเพื่อนสมาชิกนะครับว่า เราพูดไปไม่สูญเปล่าหรอก ทำไมเป็นอย่างว่าก็เราก็มาทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งซึ่งกฎหมายเปิดให้อยู่แล้ว วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านให้กำลังใจรัฐบาลครับขอบคุณครับ